กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้ บูธของ ซี จี เอ็ม นี่น่าสนใจมาก ก็คือบูธคริสต์มาสนะคะ มีทั้งความอิ่ม ความของคาวของหวาน ความอิ่ม มีเล่นเกม มีแบบบริการจัดส่ง มีใช้เวลาร่วมกัน มีทำเวิร์กช็อปด้วยกัน ด้วย ใช่ รู้สึกแบบคุ้มค่าทุกนาทีไทย ที บี ซี ซี จี เอ็ม อ่ะ พวกเราแบบจัดตั้งมาอย่างเหมาะสมแล้ว ใช่ เพื่อที่จะได้ทุกคนแบบได้ดื่มด่ำ moment ไปด้วยกันมีความสุขกลับบ้าน happy ending แน่นอน บอกเลยว่างานก็คือหนูว่าก็น่ามา มีโชว์ด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่แบบรุ่นสองได้อยู่ด้วยกันด้วย แบบทุกรุ่นได้อยู่ด้วยกัน หนูว่ามันมันฟินมากเลยล่ะ ก็แหละมันก็เป็นบูธเหมือนที่ทุกคนเข้าใจกันว่ามันคืออะไร แต่แบบธีมภาพรวมก็จะคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย มีบูธละกี่คนก็ตามรุ่นนะคะผม แต่ของ ซี จี เอ็ม จะรวมเป็นหนึ่ง หนึ่งบูธ แต่ว่าข้างในเราจัดเป็นย่อยๆตามรุ่นครับ ให้น้องได้มีแบบประสบการณ์ในการทำอะไรแบบนี้เนาะ